ยูนิวานิชเนี่ยได้รับเชื้อพันธุ์หรือสายพันธุ์ต่างๆจากเกือบทั่วโลก ตั้งแต่ 2528 สายพันธุ์นี้เราได้มาจากเครือ Unilever ซึ่งมาร่วมทุนกับเรา เราโชคดีที่เราร่วมกับ Unilever เขามาจอยเวนเจอร์นะทำสวนแล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกัน พอดีช่วงนั้น Unilever กับ Harrison and Crossfield ของ มาเลเซีย อินโดนีเซีย เขาจับมือกัน แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนสายพันธุ์ซึ่งกันและกัน แล้วก็ มีการนำไปปลูกในพื้นที่ ต่างๆหลายแห่ง Unilever ก็ไปปลูกในพื้นที่หลายประเทศไม่ว่าโคลัมเบีย มาเลเซีย อินโดนีเซีย รวมทั้งประเทศไทยด้วย ทาง Harrison Crossfield ก็ไปปลูกเช่นเดียวกันในพื้นที่ของเขาเช่นปาปัวนิวกินี มาเลเซีย อินโดนีเซีย อะไรต่างๆ สายพันธุ์ที่ได้ส่วนใหญ่ก็ เป็นการรวบรวม สายพันธุ์ที่ได้มีการทดสอบคัดเลือกมาแล้วระดับหนึ่ง และเอาสิ่งที่ดีๆด้วยกันมา กระจายเพื่อให้มีความหลากหลายมากขึ้น ทางเราก็โชคดีประเทศไทยยูนิวานิชซึ่งได้สายพันธุ์ที่เขาผสมพันธุ์กันแล้วก็ส่งมาให้ประเทศไทย ตอนนั้นปลูกครั้งแรกก็ประมาณ 500 กว่าไร่ ตั้งแต่ปี เกือบ 40 ปีที่ผ่านมา และสายพันธุ์เหล่านี้ก็มีเชื้อพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์พ่อก็คือพวก ยังกัมบี้ อีโคนา แอฟรอส แล้วก็มีไนจีเรียอยู่บ้าง ทำให้เรามี พ่อพันธุ์หลากหลาย ส่วนแม่พันธุ์นี่ก็เป็นเดลี่โดล่าซึ่งมาจากมาเลเซีย แล้วก็ที่มาปลูกในประเทศไทย ตั้งแต่กัตทรีสมัยก่อนก่อนที่ทางมาเลเซียก็จะห้ามหวงห้ามให้ออกจากนอกประเทศ แล้วก็ยังมี โดล่าจากดามี่ซึ่งเขาพัฒนามาหลายรุ่น แล้วก็ยังมีโดล่าจากเขาเรียกว่าจากคองโก หรือโครงการ CBP โปรแกรม ก็ทำให้เรามีทั้งต้นพ่อสายพันธุ์พ่อสายพันธุ์แม่ที่หลากหลาย อยู่ในพื้นที่ของบริษัทยูนิวานิช หลังจากที่ได้รับสายพันธุ์ต่างๆ เราก็นำมาปลูก แล้วก็ทดสอบดูว่าสายพันธุ์ไหน ทั้งต้นพ่อและต้นแม่เหมาะสมกับประเทศไทย มีข้อดี ต่างๆ ก็นำมาผสมพันธุ์กัน สายพันธุ์แม่ก็ปรับปรุงสายพันธุ์แม่ให้ดียิ่งขึ้น คัดเลือกให้ดียิ่งขึ้น สายพันธุ์พ่อก็นำมาทดสอบ กับสายพันธุ์แม่เป็น D คูณ P จำนวนสายพันธุ์ที่เราผสม D คูณ P ที่เราปลูกเป็นการค้าเนี่ย จริงๆเรามีถึงจนถึงปัจจุบันตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงปัจจุบันก็มากกว่า 1,300 กว่าชนิด โดยการเปรียบเทียบเราก็คัดสายพันธุ์ที่ D คูณ P ที่ดีที่สุด ที่เหมาะสม ทนแล้ง แล้วก็ นำมาผลิตเมล็ดเป็นเมล็ดพันธุ์จำหน่ายให้แก่ลูกค้าต่อไป วิธีการผลิต วิธีการคัดเลือก เราก็มีทั้งผู้เชี่ยวชาญในประเทศและก็ต่างประเทศ ผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศก็เป็นระดับโลก หรือ เป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อเสียงในมาเลเซียในอังกฤษ เช่น ดร.ราว ดร.คอรีนะฮะ ดร.คอรีนี่ เขียนตำราเกี่ยวกับปาล์มน้ำมันเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางในด้าน การปรับปรุงพันธุ์แล้วก็ด้าน การปลูกปาล์มน้ำมันเป็นอย่างแพร่หลาย สายพันธุ์ที่นำมาพัฒนา ปกติเราจะมีการปลูกทดสอบเป็นเวลา 8 ปีทุกคู่ผสม D คูณ P ต่างๆ ปีละประมาณ 50-80 ชนิด แล้วดูคัดเลือกว่าชนิดไหนที่ดีที่สุดเด่น เราถึงจะนำมาเป็น พ่อแม่พันธุ์ แล้วก็ผลิตจำหน่าย ฉะนั้นจึงเชื่อได้ว่าสายพันธุ์ยูนิวานิชนี่ได้ผ่านการทดสอบมาเรียบร้อยแล้ว อีกทั้งเวลาการทดสอบนี่เราก็จะทดสอบทั้งที่มีให้น้ำและไม่ให้น้ำ จะได้ทราบว่า potential ของปาล์มถ้าได้รับน้ำอย่างสม่ำเสมอ ฝนตกสม่ำเสมอจะได้ผลผลิตกี่ตัน อันนี้ก็ใช้ปลูกในประเทศเช่นมาเลเซียหรืออินโดนีเซีย ซึ่งเขามีช่วงแล้งสั้น ส่วนถ้าทนแล้งแต่ผลผลิตยังดีไม่ให้น้ำ เราก็จะนำมาทำเป็นสายพันธุ์ทนแล้งจำหน่ายในประเทศของเรา ปีหนึ่งเราก็ จำหน่ายต่างประเทศมากกว่า 15 ประเทศทั่วโลกทุกปี แล้วก็ปัจจุบันเราก็มีโครงการในการพัฒนาต่อยอดยิ่งขึ้น หลังจากที่เรามีโครงการ Tissue Culture ห้องปฏิบัติการเลี้ยงเนื้อเยื่อ เราก็มีผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศเกอรี่วองมาช่วยในการผลิตต้นกล้าเนื้อเยื่อจากปาล์มน้ำมันโดยเฉพาะนะฮะ แล้วก็โครงการนี้เราก็เน้นเรื่องการผลิตต้นแม่พันธุ์พันธุ์ดี ต้นแม่พันธุ์บริษัทยูนิวานิชมีประมาณ 15,000 ต้น เราจะเอา top 100 ต้น แต่ละต้นเรามีคุณสมบัติมีการเก็บตัวเลขมาอย่างน้อย 5 ปี ทั้งด้านการให้ผลผลิต การให้ทลายจำนวนทลาย น้ำหนักทลาย ความสูง ความยาวทางใบนะฮะ เปอร์เซ็นต์น้ำมันในทลาย สายพันธุ์ที่ดีเท่านั้นเราก็จะทำเป็นใน top 100 เราก็จะเอามาทำเป็นต้นแม่เพิ่มมากขึ้น เพื่อใช้ในการผลิตเมล็ดพันธุ์ เพราะการผลิตเมล็ดพันธุ์ 1 ล้านเมล็ดเนี่ย ต้องใช้ต้นแม่อย่างน้อย 100 ต้นขึ้นไป ฉะนั้นถ้าเราผลิตเพียงประมาณ 5-10 ล้านเมล็ด เราก็ต้องใช้ต้นแม่อย่างน้อย 500 ถึง 1,000 ต้น ขึ้นอยู่ว่าต้นแม่พันธุ์มีอายุมากน้อยขนาดไหนนะอันนี้เป็นสิ่งที่เรากำลังต่อยอดเรื่องการปรับปรุงพันธุ์ ก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะ ยังกัมบี้ของเรานี่เป็นแหล่งยังกัมบี้ที่อยู่ในคองโก ประเทศที่เรานำเข้าเชื้อพันธุ์มีตั้งแต่คองโก คาเมรูน ปาปัวนิวกินี มาเลเซีย ส่วนจากคองโกนี่ส่วนใหญ่เป็นยังกัมบี้ ที่นำมาทำใช้เป็นต้นพ่อพันธุ์ ครับเรามีสายพันธุ์นี้อยู่ ซึ่งเป็นสายพันธุ์หลักที่เราใช้ผลิตเมล็ดพันธุ์ จุดเด่นของยังกัมบี้ของคองโกก็คือหนึ่งผลผลิตดี แล้วก็น้ำหนักทลายดี เปอร์เซ็นต์น้ำมันก็ สูงด้วยเช่นกัน นะฮะ มีการทดสอบเปรียบเทียบก็เป็นที่ยอมรับกันทั่วโลก และประเทศมาเลเซียก็มีหลายแหล่ง ที่ผลิตเมล็ดพันธุ์เนี่ยใช้ยังกัมบี้เป็นต้นแม่เช่นเดียวกับของเรา Univanich ก็ใช้ยังกัมบี้เป็นต้นพ่อ เนื่องจากว่าเรา เน้นเรื่องการทดสอบแต่ละ ดีคูณพีหรือแต่ละ ลูกผสมเทนาร่าเราจะปลูกทดสอบส่วนหนึ่งอยู่ในพื้นที่ให้น้ำอีกส่วนหนึ่งไม่ให้น้ำเราก็จะรู้ว่าความแตกต่างระหว่างให้น้ำไม่ให้น้ำเป็นยังไง แต่ในกรณีที่ผลผลิต ดีเปอร์เซ็นต์น้ำมันดี ในสภาพที่ไม่ให้น้ำใกล้เคียงกับให้น้ำเราก็คัดเลือกเอามาใช้เป็นต้นแม่ ที่ทนแล้งได้ นอกจากนี้เรายังมีสายพันธุ์หนึ่งซึ่งมาจากคองโกเช่นเดียวกันเป็นยังกัมบี้ เป็นสายพันธุ์ที่ได้มีการทดสอบการระเหยของน้ำ ระบบการคายน้ำในการทนแล้ง ก็มีกลุ่มเชื้อพันธุ์นี้เราก็นำมาใช้เป็นพ่อแม่พันธุ์ในการผลิตพันธุ์ทนแล้งเช่นเดียวกัน